และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทั่วสากล และอานุภาพแห่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด ขอจงสำลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบชั่วนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ